สวัสดีค่ะทุกคนพร้อมกันหรือยังคะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบ ตุลานะคะ เป็นวันแรกนะคะ ที่ทางรัฐบาลเขาเปิดให้ทุกคนได้ลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสนะคะ แต่เขาบอกว่าคนเก่าคนใหม่ต้องแย่งกันหน่อยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขามีสิทธิ์จำกัดนะคะ เขาจะให้แค่ ยี่สิบ ล้านสิทธิ์เท่านั้นนะคะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบหก เนี้ย หกโมงเช้าถึง สี่ทุ่มนะคะ ถ้ายังไงก็แย่งกันหน่อยนะ เดี๋ยวเรามาย้ำอีกทีนะคะ คือบุคคลทั่วไปนะคะ ที่มีอายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ ต้องบริบูรณ์วันที่ ยี่สิบ ตุลานะคะ ขาดไปหนึ่งวันก็ไม่ได้นะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบ ตุลาปุ๊บเนี่ย คุณอายุ สิบหก ปีพอดีนะคะ โอเคได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะมีอายุ สิบหก ปีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาเริ่มวันที่ ยี่สิบ นะคะ อันนี้พอเข้าใจเนาะ แล้วก็คนทั่วไปนะคะ คนทั่วไปนี่ก็คือได้ สองพัน บาทนะคะ แล้วก็ บุคคลที่ยื่นเสียภาษีได้ สองพันสี่ร้อย บาทนะคะ ส่วนพ่อพ่อแม่แม่นะคะ พ่อแม่พี่น้องที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้ว นะคะ ก็คือคุณ ไปซื้อของได้เดือนละสามร้อยนะคะ ทางรัฐบาลเขาจะเพิ่มให้อีกนะคะ แปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ บวกกับอีกสามร้อยนะคะ ก็จะได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เดือนตุลานะคะ แล้วก็พอเดือนธันวาเขาก็ให้อีกมีสามร้อยใช่ไหมคะ บวกให้อีกแปดร้อยห้าสิบก็ได้อีกเป็น เอ่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ คราวนี้ถามว่าเขาให้เริ่มใช้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาใช่ไหมคะ พอพฤศจิกาปุ๊บวันที่หนึ่งคุณสามารถไปซื้อของได้ตามปกติ แต่ได้สามร้อยอยู่แล้วก็เพิ่มมาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต้องใช้ให้หมดภายในเดือนพฤศจิกานะคะ นะ อันนี้พ่อแม่พี่น้องไม่งงใช่ไหมคะ แต่ขอย้ำนิดนึงนะคะว่าใช้ให้หมดภายในเดือนพฤศจิกา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท พอเดือนธันวาปุ๊บเขาก็ให้สามร้อยเหมือนเดิม และบวกมาอีกแปดร้อยห้าสิบเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถามว่าเดือนพฤศจิกาฉันใช้ไม่หมดอ่ะนะคะ จะเหลืออีกกี่ร้อยก็แล้วแต่เอามารวมเอามารวมในเดือนธันวาได้ไหม ขอบอกว่าไม่ได้นะคะ คือถ้าคุณใช้ในเดือนพฤศจิกาไป สมมติพันหนึ่งนะคะ เหลืออีกร้อยห้าสิบ หวังว่าจะเอามารวมในเดือนธันวาอีกร้อยห้าสิบอันนั้นมารวมกับเดือนธันวาไม่ได้นะคะ เขาตัดจิตตัดตังทิ้งไปเลย เอาง่ายๆ ตัดทิ้งไปเลยนะคะ คุณเหลือเท่าไหร่ตัดทิ้งไปเลย พอเดือนพอเดือนธันวาปุ๊บก็คือให้อีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็ต้องใช้ให้หมดภายในเดือนธันวาคมนะคะ คือจบแค่นั้นนะคะ พอเดือนมกราของปีหกเก้าคุณใช้คุณก็จะได้สามร้อยเหมือนเดิมนะ อันนี้ไม่งงนะคะสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ และถามว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ฉันต้องไปลงแอปลงอะไรไหมเนี่ยเขาต้องเปิดให้ลงพรุ่งนี้แล้วเนี่ย ฉันต้องไปลงไหมอ่ะ ไม่ต้องนะคะ คนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาที่เขาเปิดให้ลงทะเบียนนั้นนะคะสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องลงทะเบียน ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ พอวันที่หนึ่งพฤศจิกาปุ๊บนะคะ คุณไปซื้อของได้เลยนะ กับยอด หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทที่รัฐบาลเขาเพิ่มมาให้จาก สามร้อย อันนี้ไม่งงนะคะสำหรับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่งงนะ อันนี้ขอมาบอกนิดนึงกลัวพ่อพ่อเอ่อพ่อพ่อแม่แม่พี่น้องเนี่ยจะงงกันนะคะ จะต้องไปแย่งเขา ลงเอ่อ คนละครึ่งพัดเนี่ยไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องไปแย่ง เพราะว่าเอ่อคนที่ไม่มีบัตรสวัสดิการเนี่ยก็แย่งกันอุตลุดอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องไปแย่งกับเขา เดี๋ยวเว็บจะล่มก็เชื่อว่าเว็บต้องล่มแน่ๆพรุ่งนี้นะคะ เพราะแย่งกัน เพราะเขาให้แค่ยี่สิบล้านสิทธิ์เท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ทุกคน ไม่ใช่ทุกคนเลยนะคะ ขอบอกว่าไม่ ถ้าเกิดใครอยากได้เอาอย่างนี้ดีกว่านะ ถ้าเกิดใครอยากได้ไม่ต้องนิ่งนอนใจนะ ฉันลงวันสุดท้ายก็ได้ อาจจะไม่ได้ก็ได้นะ อาจจะไม่ได้ก็ได้ เพราะว่าเขาแย่งกันลง เพราะต้องการเงินนะเนาะสองพันน่ะสองพันเอามาช่วยเอ่อ แบ่งเบาเออแบ่งเบา ขออภัยเสียงมอเตอร์ไซค์นะคะ แบ่งเบาเอ่อการซื้อของของเราก็ยังดีนะ ทุกคนก็ต้องแย่งกันแหละนะคะ ทุกคนคิดว่าอย่างนั้นนะ อ่าอันนี้พอเข้าใจสำหรับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ คราวนี้คนที่จะต้องลงทะเบียนนะคะ ลงทะเบียนรับสิทธิ์คนละครึ่งพลัสในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็คือหนึ่งคุณต้องมีแอปเป๋าตังให้เรียบร้อยนะคะ คุณต้องมีแอปเป๋าตังเลยนะคะ ใครที่ยังไม่มีก็รีบโหลดไปให้เสร็จเรียบร้อยซะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหามีคนถามเข้ามามากอ๋อเดี๋ยวจะบอกตรงนี้เลยนะคะ ว่ามีคนเข้าเออเข้ามาถามนะคะว่าเออเปลี่ยนเบอร์ใหม่เออโทรศัพท์หายซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วมันไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ยจำรหัสไม่ได้อะไรมากมายเอ่อ แบบนี้ถ้าเกิดว่าเราลงเราลงแล้วลง กับเป๋าตังแล้วแล้วยังไม่ได้เอางี้ทำยังไงก็ไม่ได้ให้ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยเลยนะคะ ตอนนี้ต้องขออภัยด้วยเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยคงจะเหนื่อยน่าดูนะคะ เพราะว่าแต่ละสาขาที่มีประชาชนพี่น้องไปรอกันที่หน้าธนาคารเยอะแยะมากมายเลย อย่างเช่นเราไปตลาดเนี่ยเราก็เจอนะคะที่หน้าธนาคารกรุงไทยน่าสงสารเจ้าหน้าที่มากนะคะ เพราะว่าคนเยอะนะคะเหนื่อยหน่อยนะคะ ก็คือใครที่ทำไม่ได้นะคะ ก็ให้ไปให้เจ้าหน้าที่ทำนะคะ ให้เจ้าหน้าที่ทำให้นะคะ ต้องรีบไปเลยนะ เดี๋ยวก็ต้องรอมาลงทะเบียนกันนะคะ ใครที่มีแอปเป๋าตังนะคะ ก็คือโหลดให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดให้เรียบร้อยนะคะ เข้าไปในแอปเป๋าตังนะคะ เข้าไปในแอปเป๋าตังเดี๋ยววันนี้เราทำให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ ขอกดเบอร์แป๊บหนึ่งขอกดรหัสแป๊บหนึ่งนะคะ กดเข้ามาในแอปเป๋าตังจะเจอหน้าตาแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ทุกคนก็ไม่ต้องตกใจให้กดไปที่ G Wallet นะคะ กดไปที่ G Wallet ปุ๊บรอแป๊บหนึ่งเห็นไหมคะเขาจะมีคนละครึ่งพัดแบบนี้เข้ามาให้ ตอนนี้ถ้ากดไปนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ นะคะ ก็คือมันยังไม่ใช่วันที่ ยี่สิบ นะคะ ทุกคนก็จะทำอะไรไม่ได้นะคะ ก็ไม่ต้องตกใจก็โอเค กลับออกมานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะอ่ะขอย้ำอีกนิดนึงทวนอีกนิดนึง อาอายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ในวันที่ ยี่สิบ ตุลานะคะใครที่อายุครบก็สามารถลงทะเบียนได้เลยนะคะและคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ต้องทำอะไรนะคะไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตกใจว่าฉันจะต้องไปรีบไปลงทะเบียนกับเขาไหมขอบอกว่าไม่ต้องนะคะไม่ต้องทำอะไรเลยพอวันที่หนึ่งพ่อพ่อแม่แม่ก็นำบัตรไปซื้อของนะคะไปซื้อของที่ที่เดิมที่เราเคยซื้อนั่นแหละนะคะเพียงแต่ว่านะคะเคยได้สามร้อยก็เพิ่มเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ และขอย้ำว่าต้องใช้ให้หมดภายในเดือนพฤศจิกาจะไม่มีการเอาส่วนที่เหลือของเดือนพฤศจิกาไปทบกับเดือนตุลาเอ้ยกับเดือนธันวานะคะจะไม่มีการไปรวมกันกับเดือนต่อไปนะคะคือใช้ให้หมดเลยนะคะซื้ออะไรก็ได้นะคะใช้ให้หมดภายในเดือนนั้นนะคะได้เท่าไหร่ใช้ให้หมดเออเอาอย่างนี้ละกันใช้ได้เท่าเออได้เงินมาเท่าไหร่ใช้ให้หมดซื้อให้หมดในเดือนนั้นๆนะคะเพราะว่าเดือนธันวาเขาให้มาใหม่อีกนะคะก็ต้องใช้ให้หมดภายในเดือนธันวานะคะก็คือสรุปว่าใช้ให้หมดนั่นเองรัฐบาลให้มาเพิ่มก็ใช้ให้หมดนะคะถ้างั้นก็ยังไงก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะได้ลงทะเบียนกันให้เอ่ออะไรนะให้สำเร็จนะคะแล้วก็ได้สิทธิ์กันนะคะรวมทั้งตัวเราด้วยไม่รู้ว่าจะแย่งกับเขาได้หรือเปล่านะคะมารอลุ้นกันนะคะและถ้ายังไงได้ไม่ได้เดี๋ยวมาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะโอเคก็ประมาณนี้ถ้ายังไงฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ให้เอ่อพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆเราได้ได้รับชมคลิปนี้ด้วยนะคะโอเคค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ